Goo Invest Trade เปิดโอกาสให้กับมือใหม่ที่อยากหัดเทรด โดยเปิดบัญชีเทรดกับเราไม่ว่าจะเป็น exness หรือว่า XM รับฟรีไปเลย 10 ดอลลาร์ ให้ท่านได้ลองเทรดไปกับมือใหม่ของเรา โทนี่มือใหม่หัดเทรด ไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 1 ทุ่ม 30 นาทีจนถึงเวลา 2 ทุ่ม 30 นาทีติดต่อเราได้ที่ Line @goo invest trade หรือทาง Facebook Goo Invest แจกทุกวัน แจกทุกสัปดาห์ แจกทุกเดือนกับกิจกรรมดีๆของเรา Goo Invest Trade Goo Invest Trade เปิดโอกาสให้กับมือใหม่ที่อยากหัดเทรด โดยเปิดบัญชีเทรดกับเราไม่ว่าจะเป็น exness หรือว่า XM รับฟรีไปเลย 10 ดอลลาร์ ให้ท่านได้ลองเทรดไปกับมือใหม่ของเรา โทนี่มือใหม่หัดเทรด ไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 1 ทุ่ม 30 นาทีจนถึงเวลา 2 ทุ่ม 30 นาทีติดต่อเราได้ที่ Line @goo invest trade หรือทาง Facebook Goo Invest แจกทุกวัน แจกทุกสัปดาห์ แจกทุกเดือนกับกิจกรรมดีๆของเรา Goo Invest Trade Goo Invest Trade เปิดโอกาสให้กับมือใหม่ที่อยากหัดเทรด โดยเปิดบัญชีเทรดกับเราไม่ว่าจะเป็น exness หรือว่า XM รับฟรีไปเลย 10 ดอลลาร์ ให้ท่านได้ลองเทรดไปกับมือใหม่ของเรา โทนี่มือใหม่หัดเทรด ไลฟ์สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 1 ทุ่ม 30 นาทีจนถึงเวลา 2 ทุ่ม 30 นาที ติดต่อเราได้ที่ Line @goo invest trade หรือทาง Facebook goo invest แจกทุกวัน แจกทุกสัปดาห์ แจกทุกเดือนกับกิจกรรมดีๆ
ครู่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ทาง YouTube ด้วยนะครับ ผมลืมเปิดไลฟ์เช็คนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ โอ้ยลืม ขอโทษครับลืมปิด สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้ 27 พฤษภาคม 2565 ครับเรากลับมาอัปเดตบทวิเคราะห์ราคาทองคำในรอบค่ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รับชมกันอยู่ยังไงก็อย่าลืมครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเราก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็น สนับสนุนให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้แล้วก็ยังได้สิทธิ์ในส่วนของ member ด้วยนะครับก็จะได้รับวิดีโอข่าวสารทองคำต่างๆอัปเดตกลยุทธ์แผนการเทรดต่างๆนะครับในส่วนของ member กันด้วยยังไงก็สามารถไปเช็คสิทธิ์ในส่วนของ member กันได้นะครับในส่วนของ Line แอดนะครับก็สามารถแอด Line แอดกันเข้าไปได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มกับเรานะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆนะครับมาเริ่มวิเคราะห์กันที่ภาพของเดือนกันก่อนดีกว่านะครับต้องบอกว่า ภาพเดือนยังเหลืออีก2วันครับสำหรับวันจันทร์และก็อังคารใช่ไหมนะครับที่จะปิดภาพแท่งนี้ออกมานะครับถ้าปิดยืนแบบนี้เนี่ยต้องบอกมีความกังวลครับที่จะมีแรงซื้อกลับได้อันนี้ต้องระวังกันด้วยนะครับต้องบอกว่าระวังการซื้อกลับขึ้นมาเล่นในส่วนของโซนด้านบนกันด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดราคาหลุดนะครับแนวรับ ระดับ4ชั่วโมงลงมานะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปคุยกันว่าแนวรับนั้นแนวต้านนั้นเทรนนั้นคืออะไรนะครับในภาพของ4ชั่วโมงแล้วก็ day นะครับถ้ายังไม่สามารถเบรกกลับขึ้นมาได้ต้องบอกว่ายังให้น้ำหนักนะครับไปในทิศทางของการลงมากกว่านะครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันดูครับว่าจะสามารถปรับตัวทิ้งตัวกลับลงมากันได้หรือไม่นะครับมาดูกันในส่วนของภาพสัปดาห์กันบ้างครับวันนี้วันสุดท้ายรอดูครับว่าวันนี้จะปิดกันมาแบบไหนจะปิดแบบทิ้งไส้ขึ้นด้านบนแล้วลงมาปิดต่ำกว่า W1 ได้หรือไม่นะครับ ต้องบอกว่าราคา W1 ตอนนี้นะครับอยู่บริเวณ 1860 นะครับก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวรอลุ้นครับให้ราคาปิดต่ำกว่า 1860 ให้ได้นะครับ นะเพราะนั้นถ้าเกิดราคาปิดต่ำกว่า 1860 เนี่ย สัญญาณแท่งนี้คือสัญญาณกลับตัว แต่ก็ต้องมาประเมินกันแหละครับว่าภาพ day ที่กำลังจะปิดที่ทิ้งหางไส้ยาวแบบนี้กับภาพ week ที่ส่งมาแบบนี้เนี่ยจะ ทุบลงมาได้หรือไม่หรือจะยันราคาอยู่แถวนี้ไม่ยอมลงแล้วยกตัวกลับขึ้นมานะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะครับจะมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งสำหรับภาพยาวนะครับตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่จบและราคาผันผวนมากนะครับทำให้จะไปประเมินเลยว่าจะปิดแบบไหนเนี่ยต้องค่อนข้างยากสำหรับตอนนี้เอาไว้เดี๋ยวปิดพรุ่งนี้ปิดคืนนี้แหละครับก็คือเช้าของวัน พรุ่งนี้หรือคืนนี้นะครับตลาดปิดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะได้มาอัปเดตกันว่าปิดมาแบบไหนแล้วสัญญาณนั้นคืออะไรนะครับก็ต้องบอกว่าใกล้ปิดเดือนกันแล้วด้วยต้องมีความสัมพันธ์กันหมดครับณช่วงนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้เรามาดูกันที่ภาพของเดย์กันบ้างเมื่อสักครู่ราคาเหวี่ยงขึ้นมาครับทดสอบแนวต้านจริงๆอ่ะวิ่งอยู่ในแนวต้านทั้งวันอยู่แล้วนะครับในบริเวณ 1860 นะครับต้องบอกว่าเป็นแนวต้านช่วง ทั้งวัน ติดขึ้นไม่ได้ทดสอบอยู่บริเวณนั้นนานพอสมควรนะครับบริเวณ 1860 ถึง 1862 นะครับต้านอยู่บริเวณนี้นะ 62 นะครับต้องบอกว่าถ้าหลุดขึ้นมาได้ ยืนในส่วนของ D2 ได้อันนี้ระวัง ขาช็อตต้องระวังมีโอกาสขึ้นไปเล่นถึง D1 ได้นะครับนั่นหมายถึงบริเวณ 1,900 ถึง 1,890 นะครับเป็นต้าน ที่บริเวณ ภาพ day นะครับนะแต่ถ้าเกิดว่ายังยืนขึ้นมาไม่ได้ยังไงซะก็ตามอย่างที่ผมบอกว่าเทรนด์ตอนนี้คือเทรนด์ขาลงจะให้น้ำหนักไปในทิศทางของการลงมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นราคามีโอกาสที่จะไหลกลับลงมาเล่น ในเป้าหมายด้านล่างได้นะครับต้องบอกว่า low เดิม 1,780 ครับแล้วก็เป้าถัดไปที่ 1,840 เดี๋ยวต้องไปติดตามกันต่อครับว่าจะมาในภาพไหนกันนะครับมาที่ภาพของ 4 ชั่วโมงครับ ต้องบอกว่ายัง ยื้อยื้อยึดยึดอยู่ แถวนี้นะครับ เมื่อสักครู่ใครที่ได้ตามนะครับช่วงหัวค่ำราคาเหวี่ยงกระชากลงมาครับแล้วก็ถูกซื้อกลับภายในแท่งเดียวเลยนะครับเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงกันมากพอสมควรครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ ตลาดกำลังทดสอบตลาดทั้งสองฝั่งทั้งขาบายและขาเซลกำลังสู้กันอยู่นะครับต้องบอกว่าหนักหน่วงเหลือเกินแถวๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้ดีครับรอสัญญาณการยืนนะครับต่ำกว่าเทรนด์ แล้วหาจังหวะ follow จะดีกว่าซึ่งเดี๋ยวเราจะเห็นเทรนด์ที่ชัดเจนในส่วนของ4ขออภัยครับใน1ชั่วโมงนะครับที่มีการปรับตัวยกตัวขึ้นมานะเพราะนั้นเราตามเรื่องของการกลับตัวแถวเนี้ยกันอยู่มาตลอดทั้งวันนะครับแล้วก็ลุ้นหลุดโลตัวนี้กันมาทั้งวันนะครับก็บอกว่าลุ้นหลุดมาให้เห็นแล้วก็ถูกซื้อกลับนะครับต้องบอกว่า ร้ายจริงๆนะครับเกิด V shape เกิดขึ้นในภาพสั้นกันด้วยนะเพราะนั้นเดี๋ยวจะได้ไปติดตามกันต่อนะครับสำหรับภาพนี้ต้องบอกว่ายังให้แนวต้านเดิมนะครับ 1,862 เป็นแนวต้านนะครับใครที่เทรดกับต้านนี้นะครับอาจจะวางเผื่อๆหน่อยสัก 1865 นะครับให้เป็นแนวต้านแถวนี้แล้วกันแล้วก็รอจังหวะต้องบอกว่าในภาพของ 4 ชั่วโมงยังเน้นภาพนี้อยู่นะครับยังมีโอกาสกลับลงมาทดสอบเป้าแรกเนี่ยบริเวณ 1,835 นะครับได้อยู่นะครับถึง 1,000 ขออภัยครับ 1,000 ใช่ 1,835 ถึง 1,840 ยังให้ภาพนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละต้องรอดูครับว่าจะเบรกหรือจะกลับนะเพราะถ้ากลับก็ต้องหลุด 1862 1863 ขึ้นไปถึงจะเรียกว่ากลับตัวได้นะครับทดสอบอยู่กันมาทั้งวัน นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูครับถ้ากลับมาได้เลี้ยวหัวลงมาได้ต้องบอกว่าเทรนด์ที่พาขึ้นไปชุดนี้คือเทรนด์ในระดับ1ชั่วโมงถ้า1ชั่วโมงเบรกแล้วหลุดกลับลงมาได้มีโอกาสที่จะไหลยาวลงมาเล่นด้านล่างกันได้นะครับนี่เป็นภาพของ4ชั่วโมง ยังต้องบอกว่ายังให้ภาพของการที่ ยังเป็น sideway นะครับในช่วงนี้อยู่ นะในช่วงนี้อยู่เพราะนั้นเดี๋ยวรอครับจะไปทางไหนจะขึ้นบนหรือจะลงล่างหรือจะหลุดยาวก็เดี๋ยวจะได้ติดตามกันต่อนะครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังให้น้ำหนักนะครับน้ำหนักมาทางลงมากกว่านะครับมาที่ภาพของ1ชั่วโมงกันบ้างนะครับอย่างที่บอกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาในช่วงประมาณทุ่มครึ่งนะครับถึงช่วง2ทุ่มราคาเหวี่ยงมากนะครับต้องบอกว่าเหวี่ยงหลุดโล หลุดแนวรับหลุดเทรนลงมาเลยแล้วก็ถูกซื้อกลับขึ้นไปทดสอบ 1861 1860 ด้วย และหลังจากนั้นในชั่วโมงเดียวกัน ซื้อกลับขายกลับลงมาครับขออภัยเป็นการขายกลับลงมานะครับในกรอบกว้างๆนะครับ1850นะครับถึงขออภัยในกรอบที่ไม่ได้กว้างมากนะครับ1850ถึง1860นะครับก็เล่นอยู่ในกรอบนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูครับถ้าเกิดฝั่ง short จริงๆเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่าถ้าจะ short ก็คงจะต้องรอให้หลุด1850ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยหาจังหวะ follow จังหวะไล่กันแต่ถ้าเกิดว่าด้านบนครับหลุด1863 1862ขึ้นไปก่อนแล้วค่อยไปไล่เพราะฉะนั้นในกรอบนี้ให้เน้นไปภาพของการเล่นแบบ sideway จะดีกว่านะครับเพราะคิดว่าราคาจะยัง sideway อยู่แถวนี้กันไปก่อน นะครับอันนี้เป็นภาพของชั่วโมงมาดูที่ภาพของ15นาทีกันบ้างนะครับภาพ15นาทีก็ต้องบอกว่าได้เห็นการแกว่งการเหวี่ยงของราคาที่ต้องบอกว่าหวือหวาพอสมควรนะครับที่เทลงมาแล้วก็ยกกลับขึ้นมาทีนี้เมื่อสักครู่นะครับเรามองว่าเอ๊ะชุดนี้จะมีการหลุดหรือเปล่านะครับจริงๆผมมองว่าเอ๊ะภาพชุดนี้จะเป็นตัวหลุด นะครับแล้วก็จะวิ่งนะแต่ก็ซื้อกลับขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็มีบางส่วนบางออเดอร์ที่มาไล่เพิ่มแล้วก็ปิดทิ้งเหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัดขาดทุนชุดนี้กันไปเดี๋ยวรอดูอาการใหม่นะครับว่าจะวิ่งกันตอนไหน จะ ออกข้างไปก่อน หรือจะไหลคืนนี้เลย นะครับคืนนี้เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะครับก็ต้องบอกว่า ให้ภาพ มันหลุดมาแบบนี้ผมให้ภาพไหล นะครับผมให้ภาพไหลมากกว่ามีโอกาสที่จะไปวิ่งตามภาพของเดย์ค่อนข้างสูงเพราะว่าชุดนี้เอาจริงๆ ถ้า5ทุ่มนะครับ 23.00 เนี่ยยิ่งปิดต่ำกว่าเส้นนี้ด้วยยิ่งปิดต่ำกว่าเทรนที่เราวางจากชั่วโมงเนี่ยชุดนี้ครับนี่คือเราวางหลักๆเดี๋ยวจริงๆจากชั่วโมงด้วยซ้ำ ถ้าหลุดแล้วปิดต่ำกว่าตรงนี้ออกมา ต้องบอกว่า มีโอกาสความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงครับที่จะไหลต่อในคืนนี้นะแต่ยังไงเดี๋ยวต้องรอดูว่า4ชั่วโมงเนี่ยจะเอาอาการไหน นะแต่ว่าใครที่มีทักษะมีพื้นฐานอาจจะไล่ในชุดนี้ได้ก็ลองใช้ประสบการณ์ดูครับอาจจะใช้ภาพของที่สั้นลงอย่าง5นาทีหรือ1นาทีในการไล่แต่ว่าส่วนตัวผมเองก็อาจจะไม่ได้ลงไปสั้นขนาดนั้นมากเท่าไหร่หรือไปลงดีเทลมากนักนะครับก็ลองดูครับเป็นจังหวะเป็นโอกาสนะครับแต่ถ้าเกิดราคาสามารถยกกลับขึ้นมาอีกก็ต้องบอกว่าต้องถอยนะครับต้องถอยแล้วก็รอดูภาพใหม่คลื่นใหม่นะเพราะฉะนั้นแนวรับสำคัญตอนนี้มองภาพ1860และ1850เป็นกรอบไซด์เวย์ไปก่อนนะครับถ้ายังไม่หลุดกรอบอย่าเพิ่งแบบ ใส่ไล่ราคานะครับในรูปแบบของการไล่ราคายังไม่ควรเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับนี่ก็จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราในรอบค่ำนะครับต้องบอกว่าไม่ได้มีอะไรมากเท่าไหร่สำหรับคืนนี้นะครับเพราะว่าตลาดต้องบอกว่าค่อนข้างผันผวน ครับแล้วก็ยังเล่นในกรอบสวัสดีครับคุณสุเทพ นะครับสวัสดีครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอดูอาการรอดูทรงก่อนนะครับถ้ายืนได้ ค่อยหาจังหวะไล่นะครับยืนได้อย่างน้อยตอนนี้ผมบอกว่า1ชั่วโมง หรือ15นาทีเนี่ยจังหวะที่เหมือนจะหลุดเนี่ยมันถูก false ไปหมดแล้วมันถูกทำลายทิ้งไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นตัวที่จะ confirm ให้หลุดได้ตอนนี้ต้องมามองที่4ชั่วโมงละ นะครับซึ่งจะจบ 23.00 นะครับก็เดี๋ยวรอดูครับว่าคืนนี้ มี volume เข้ามาหัวค่ำแบบนี้ รอบดึกวันปิดส่งท้ายสัปดาห์จะมีเซอร์ไพรส์ อะไรหรือเปล่านะครับก็ยังน่าติดตามอยู่นะครับว่าวันสุดสัปดาห์เนี่ยมักจะมีเซอร์ไพรส์อะไรสักอย่างอยู่เหมือนกันบ่อยๆบ่อยครั้งด้วยนะครับนะก็ฝากกันเอาไว้และการใครเทรดก็คุมความเสี่ยงตัวเองให้ดีครับนี่ก็จะเป็นมุมมองสำหรับทองคำของเราวันนี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่รับชม กันอยู่นะครับหาก ชอบบทวิเคราะห์ของเราอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากช่องของเราแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเปิดบัญชีซื้อขายทองคำกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์แอดหรือกดลิงก์เปิดบัญชีที่รายละเอียดด้านล่างวิดีโอกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนครับให้กับทีมงานได้ทำคลิปทำเนื้อหาดีๆแบบนี้กันออกมาให้แล้วก็ยังได้ส่วนในสิทธิ์ของ member กันด้วยนะครับก็จะได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารบทวิเคราะห์ทองคำนะครับรวมถึงแผนกลยุทธ์ที่เราจะหยิบยกมาพูดคุยกันด้วยนะครับและใครที่สนใจเข้ามาร่วมพูดคุยในกลุ่มนะครับก็สามารถกดลิงก์เข้ากลุ่มกันเข้ามาได้นะครับก็ไม่ได้มีเงื่อนไขหรือค่าใช้จ่ายใดๆสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่มาบน Facebook นะก็สวัสดีคุณสุเทพสวัสดีคุณเบียร์ด้วยนะครับมาตอนผมจะลงแล้วนะครับผมจะลงแล้วอัปเดตแผนกันต่อนะครับก็เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เดี๋ยวได้หยิบยกมาพูดคุยกันต่อพรุ่งนี้ช่วงเช้านะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูภาพ week ปิดกันด้วยนะว่าจะมาแบบไหนแต่ยังไงภาพรวมภาพ day ภาพใหญ่ ระดับ day นะครับระดับ day นะ ยังลุ้นการหลุดเทรนด์ ยังลุ้นการปรับตัวลงวิ่งตามเทรนด์ของ day อยู่นะครับก็หวังว่าชุดนี้จะเป็นสัญญาณเตือนของการหลุด การพักฐานระยะสั้นในระดับ1ชั่วโมง และก็4ชั่วโมงที่เป็นการพักฐานขึ้นมาให้ได้นะครับพักได้ไหลกันยาวๆนะครับไปลุ้นเป้าด้านล่างกันต่อไหลไม่ได้เดี๋ยวต้องรอดูการทดสอบต้านด้านบน1862ถึง1863แถวนั้นครับถึงจะเรียกได้ว่ากลับไปเป็นขาขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้รอบเช้าขอบคุณครับ ไม่ใช่รอบเช้าสิขออภัย วิเคราะห์สัปดาห์นะครับแต่ก็เป็นช่วงเช้านั่นแหละนะขอบคุณครับ